สวัสดีครับทุกคนพบกับผมดีเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องๆที่ได้รับรางวัลนะครับของสาขาการตลาดของเรานั่นเองนะครับ ในหัวข้อ Wil Project Contest นะครับในปี 63 นั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้เชิงบูรณาการกับการทำงานนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็ได้อยู่กับน้องที่ได้รับรางวัลแล้วนะครับ เชิญแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวการิมาเจนิ สาขาการตลาดชั้นปี 2 ค่ะ
โครงงานของเราชื่ออะไรครับ
มีชื่อว่า FM Phaman ค่ะ
โครงงานของเราทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเอากางเกงยีนนะคะ มาแปลงร่างเป็นผ้าม่านนะคะ
อ๋อแล้วการทำเป็นผ้าม่านเนี่ยก็คือมีความคิดไอเดียมาจากไหนครับ
ก็ไอเดียนะคะ ก็ตอนแรกค่ะที่อาจารย์ให้โจทย์มาก็คือว่ามีความคิดสร้างสรรค์เอากางเกงยีนมาแปลงร่างค่ะ ตอนนั้นก็ยังลังเลอยู่เลยนะคะว่า จะเอาอะไรไปนำเสนออาจารย์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็กลับมาทบทวนตัวเองนะคะว่าอ๋อจริง ๆ แล้ว ส่วนตัวแล้วก็คือชอบที่แบบดูไอเดียบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบคิดว่าจะเอาอะไรดีไปนำเสนอให้อาจารย์ ค่ะ แล้วก็แบบค้นพบว่าก็ตัดสินใจค่ะว่าเอาผ้าม่าน ดีกว่าไหมก็เลยแบบโอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วกระบวนการทำงานของกลุ่มเราเนี่ยก็คือแบ่งหน้าที่ยังไงกันบ้างครับ
ก็แบ่งหน้าที่ว่าก็เพื่อนอีกคนนะคะ ก็กลับไปหาคนตัดเย็บอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวแล้วก็คือไปกับเพื่อนเหมือนกันนะคะก็เลยแบบไปหากางเกงยีนหรือว่าเอากางเกงยีนอะค่ะที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าใส่ไม่ได้แล้วที่มันคับอะค่ะ ค่ะ ก็เอามา
ทำเป็นผ้าม่าน
ทำเป็นผ้าม่านนะคะ
แล้ว feedback มีผลตอบรับเป็นไงบ้างครับผม
ก็ดีค่ะ ก็เหมือนกับว่าอาจารย์ก็ชมนะคะว่า มันแตกต่างจากกลุ่มอื่น ๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกลุ่มอื่นก็แบบยังไม่เคยมีใครทำผ้าม่านแบบนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายนี่ก็คืออยากจะถามน้องว่าคิดว่าทำไมโปรเจกต์ของกลุ่มเราเนี่ยถึงได้รางวัลครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ถ้าได้ดูผลิตภัณฑ์ของพวกหนูนะคะ ก็เหมือนว่าไม่เคยมีใครทำแล้วว่าแบบหาดูได้ยาก ค่ะ
คือสุดท้ายนี่อยากให้น้องฝากอะไรให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะครับที่กำลังทำโปรเจกต์หรือกำลังลงวิวนะครับฝากเป็นอะไรเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าส่วนตัวแล้วค่ะคือเป็นคนที่แบบไม่กล้าแสดงออกเลยหรือว่าไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรเลย จนกระทั่งมาแบบ ได้มีโอกาสวันนี้ค่ะก็คืออาจารย์ให้โจทย์นี้มาก็คือแบบได้กล้าทำกล้าลองอะไรประมาณนี้ค่ะอะไรที่ไม่กล้าทำหรือว่าอะไรที่ไม่กล้าลงมือทำอะค่ะก็ทำเถอะค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งดีๆให้แก่เราเองค่ะ
เป็นไงแล้วครับทุกคนจากที่ผมได้ฟังน้องแชร์ประสบการณ์จากที่ได้รับรางวัลนะครับก็คือน้องมีความ create ไอเดียใหม่ๆนะครับก็คือแปลงกางเกงยีนแปลงร่างเป็นผ้าม่านซึ่ง จากที่ผมได้ดูตลาดนะครับก็คือยังไม่มีใครทำนะครับซึ่งคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนคลิปหน้าปีหน้าจะเป็น คนใหม่แล้วนะครับที่จะไปสัมภาษณ์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเราเสมอมานะครับขอบคุณครับ
ค่ะ